ไปเริ่มต้นเรื่องราวข่าวคราวกันจักหน่อยครับ ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดหนักฤดูกาลตรงกับ อาร์ เอส วี ที่กำลังระบาดในเด็กเล็กเอามาเบิ่งครับอันนี้คุณหมอที่เขาเจ้ามีความรู้ด้านนี้นะครับเพิ่นเอามาประกาศเตือนพี่น้องพ้องปายให้ระวังโตนะครับโดยเฉพาะหมอยงเตือนหาไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดหนักในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายพันธุ์ เอ พบหนึ่งในสามของผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจฤดูกาลตรงกับ อาร์ เอส วี ที่กำลังระบาดในเด็กเล็กครับ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภูวรวรรณนะครับซึ่งเป็นราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าขณะนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดหนักโควิด สิบเก้า จะระบาดก่อนตั้งแต่ปลายเมษาเป็นต้นมานะครับเมื่อเริ่มลดลงการระบาดไข้หวัดใหญ่ก็จะเพิ่มสูงขึ้นไข้หวัดใหญ่จะระบาดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็คงจะ น้อยลงในปลายเดือนกันยายนเมื่อนักเรียนเริ่มสอบและก็ปิดเทอมและก็ระบาดสูงสุดของปีจะพ่อเกือบหนึ่งในสามของผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจขณะนี้เอาฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ได้ให้ตื่นเต้นอีหยังเพียงแต่ว่าป้องกันเอาไว้ฤดูกาลที่ระบาดขณะนี้นะก็ตรงกับ อาร์ เอส วี ที่กำลังระบาดในเด็กเล็กต่ำกว่าห้าขวบแต่ไข้หวัดใหญ่จะพอในเด็กโตตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปหลายกว่านะครับกล่าวได้ว่าเด็กนักเรียนจะพอได้สูง จะมีการระบาดในโรงเรียนมีเด็กป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจส่วนใหญ่จะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ขี้มูกเล่มเลวันต่อไปนะ <laughs> พอติดต่อกันได้ง่ายจากบางโรงเรียนที่มีการป่วยจำนวนหลายหมอยงยังได้ระบุอีกว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ที่ระบาดขณะนี้ครับจะเป็นไข้หวัดใหญ่ เอ หลายกว่าชนิด B และก็มีที่พบส่วนใหญ่จะเป็นไข้หวัดใหญ่ A เอส หนึ่ง เอ็น หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์เก้า นะหลายกว่า เอส สาม เอ็น สอง นะเล็กน้อยเพิ่นว่าส่วนใหญ่ไข้หวัดใหญ่ B นั่นจะเป็นสายพันธุ์ที่วิกตอเรีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เฮาฉีดประสิทธิภาพในการป้องกันก็บ่ได้หลายขึ้นอยู่กับแต่ละปีเพิ่นว่าแตกต่างกันโดยเฉลี่ยตั้งแต่ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นบ่คือกันนะกับในฉลากยาที่เขียนเพราะในฉลากยาจะมี ถือเอาการวัดระดับภูมิต้านทานที่หลายกว่าหนึ่งต่อสี่สิบจึงดูเหมือนว่ามีประสิทธิภาพสูงประสิทธิภาพบ่สูงจำนวนมากฉีดแล้วก็ยังเป็นเช่นเดียวกับโควิดนั่นแหละนะครับแต่ เฮาก็ยังฉีดกันทุกปีทั้งนี้ก็เพราะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ราคาบ่แพงและมีความปลอดภัยสูงถึงแม้ประสิทธิภาพจะป้องกันบ่ได้หลายก็ยังต้องฉีดกันทุกปีหมอยงยังบอกอีกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดที่มีขนาดสูงนะครับที่เรียกกันว่าไฮโดสนะที่นำมาฉีดให้กับผู้สูงอายุการศึกษาในสถานการณ์หมู่มากเป็นแสนคนที่เดนมาร์กและสเปนกับว่าได้ลดอัตราการเสียชีวิตและเมื่อเปรียบเทียบในภาพรวมทั้งหมดกะบ่ได้แตกต่าง กันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเปรียบเทียบกับการให้ขนาดธรรมดานะครับวัคซีนขนาดสูงอาจจะมีประโยชน์ในบางกลุ่มโรคเช่นโรคหัวใจจังสี่และก็ข้อมูลที่ได้ก็ยังบ่ชัดเจนนะครับแต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือราคาแพงกว่าวัคซีนขนาดธรรมดาเป็นสิบเท่านะถ้าจะลงทุนใส่วัคซีนมาป้องกันในผู้สูงอายุด้วยเงินจำนวนนี้มีโรคอื่นที่ต้องป้องกันได้ที่น่าจะคุ้มกว่าดังนั้นในผู้สูงอายุก็ควรจะได้รับวัคซีนขนาดธรรมดาก็น่าจะเพียงพอในระบบราชการจะต้องมีการพิจารณานะครับหมอยงระบุทิมท้ายเอาไว้นะครับอันนี้เพิ่นมาเตือนว่ามีโรคที่มันกำลังระบาดอยู่ตอนนี้มันก็บ่ได้ถึงกับถึงขั้นแบบว่าระบาดหนักคือจังโควิดมันต่อไปนะครับก็เป็นไข้หวัดใหญ่ไข้ประจำปีอยู่แล้วไข้ประจำฤดูกาลอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับถ้าอยู่คนหลายยังสิโดยเฉพาะเด็กน้อยอยู่ห้องเดียวกัน สี่สิบ สามสิบ คนกันป่วยไข้ผู้หนึ่งไอฮัดชิวจามจังสินะครับก็อาจจะให้ติดหมู่พวกได้วันต่อไปคุณหมอเพิ่นเป็นห่วงเอาเอามาฝากกันไว้พ่อได้นะครับเตือนสติเจ้าของไว้ว่าไปใส่มาใส่ต้องระมัดระวังคู่มือนี้ครับการใส่หน้ากากอนามัยนะครับบ่แม่นสิ่งผิดปกติแล้วนะครับการที่เฮาสิใส่หน้ากากอนามัยป้องปกป้องนะครับทั้งตัวเฮาเองทั้งปกป้องคนอื่นนำบางทีเฮาอาจสิบ่สำบายนะไอจามในคนหมู่หลายนะยิ่งจะเป็นหนารังเกียจกว่าที่เฮาบ่ใส่เดี๋ยวผมว่าแม่นบ่อ่ะจังได๋ก็ลองเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะตามนั่นวันต่อไปไปต่อข่าวต่อไปบาทที่เนี่ยนะครับเพิ่นบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระวังการซื้อแลกสินค้ากับรถเล่เด้อเพิ่นว่าแนวใดนอบาทที่นี่มาเบิ่งครับตำรวจสอบสวนกลางเตือนผู้ใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ระวังการแลกซื้อสินค้ากับรถเร่นะแบบพบพฤติกรรมหลอกลวงสิทธิถูกนำไปใส่ข้ามพื้นที่ ต่างจังหวัดเพิ่นว่าโดยคนอื่นย้ำยาให้บัตรประชาชนกับบุคคลอื่นเด็ดขาดเลยอันตรายนะครับสิบหกกันยายนสองห้าหกแปดตำรวจสอบสวนกลางเตือนผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ระวังการซื้อแลกสินค้ากับรถเร่พฤติกรรมหลอกลวงสิทธิถูกนำไปใส่ข้ามจังหวัดต่างพื้นที่นะครับต่างจังหวัดโดยคนอื่นๆย้ำยาให้บัตรประชาชนนะกับบุคคลอื่นเด็ดขาดสิบหกกันยายนสองห้าหกแปดตำรวจสอบสวนกลางประชาสัมพันธ์กรณีที่กรมบัญชีกลางแจ้งเตือนประชาชนผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ใช้สิทธิอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะร้านค้าประเภทรถเร่ที่ตระเวนขายสินค้าในพื้นที่ต่างๆเนื่องจากพบว่าร้านค้าเหล่านี้ก็มีพฤติการหลอกลวงนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ของประชาชนที่ใช้สิทธิ กับรถเร่เหล่านั้นนะครับ ร้านค้ารถเร่จะตระเวนขายสินค้าด้วยรถเร่ใส่แอปพลิเคชันถุงเงินในการรับชำระวงเงินค่าสินค้านะครับจากร้านท่งฟ้าซื้อการหุงต้มจังสิโดยหลอกให้ผู้ซื้อนำบัตรประชาชนไปซื้อของแล้วก็เพื่อแลกของแล้วก็เช่นไข่ไก่แน่น้ำมันพืชแน่เป็นต้นนะส่งผลให้ผู้ที่มีสิทธิหลายรายบ่สามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้อีกเพราะสิทธิถูกนำไปใช้ข้ามพื้นที่วงเล็บต่างจังหวัดโดยมีผู้มีสิทธิบ่ได้เป็นผู้ใช้สิทธิดังกล่าวตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี ครับขอเตือนผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐให้ใช้สิทธิอย่างระมัดระวังนะครับอย่าให้บัตรประชาชนกับบุคคลอื่นเด็ดขาดควรใช้สิทธิกับร้านค้าที่มีป้ายร้านธงฟ้าประชารัฐและไว้ใจได้เท่านั้นนะครับตรวจสอบรายการใช้สิทธิของตนเองเป็นประจำและก็หากสงสัยว่ามีการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผิดปกติสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่กรมบัญชีกลางพี่น้องครับในเวลาราชการนะต้องระมัดระวังคนตั๋วคนต้มหลอกลวงมิจฉาชีพหลายพี่น้องครับโดยเฉพาะหากินกับผู้ที่หู้แบบบ่เท่าท่านนะครับแล้วก็บ่ได้รับข่าวสารบ่ได้ติดตามข่าวสารต้องระมัดระวังให้ดีนะครับบ่ซั่นเฮาสิเสียสิทธิที่เฮาเพิ่งจะมีวันต่อไปไปต่ออีกจักข่าวนึงครับความสวยงามหลังจบยุทธศาสตร์ภูมะเขือพี่น้องครับสวยใสคือกันกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยของไทยยางหลังหยุดยิงครับกับภาพสวยงามของภูมะเขือ ยุทธการที่แลกมาด้วยเลือดและหยาดเหงื่อของทหารไทยสภาพภูมะเขือก่อนและหลังนะครับหลังจากปะทะกันเดือดพอสมควรมาเบิ่งภาพก่อนและกับปัจจุบันของภูมะเขือเพื่อแสดงให้เห็นนะครับให้สาธารณชนทั่วโลกได้เห็นกันพื้นที่เดิมของไทยภูมะเขือสำเร็จแล้วนะครับเมื่อหลังหยุดยิง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด กวาดพื้นที่ทำลายเสาอินเทอร์เน็ตและก็ทางขึ้นที่กัมพูชาลักลอบเฮ็ดเอาไว้นะครับไทยว่างกำลังเต็มพื้นที่ว่างลวดหนามนะปรับพื้นที่เชิญธงชาติไทยผืนใหญ่วันต่อไปปลิวไสวอยู่บนยอดเสาพี่น้องเอ้ยงามครับนะที่ใส่เวลาเกือบสองเดือนที่ทำให้ความสวยงามของพื้นที่และก็ทะเลหมอกมีธงไทยผืนใหญ่นะครับโบกปลิวไสวเหนือสุดบนภูมะเขือ กองทัพบกที่ในเดือนหน้านะครับจะเข้าพื้นที่จริงอีกเทื่อหนึ่งเพื่อพบกับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับบนยอดภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นว่าโอ้ยเนาะงามจับตาจับใจพี่น้องเอ้ยโพดโพบังโบบักแตงนะครับนี่แหละคนเฮา นะของของเฮามันจะต้องเป็นของเฮาล่ะครับแม่นผู้ใดสิมาขีดปันเอียงยับลักหัวมันก็บ่สามารถเป็นของเขาได้เพราะว่ามันเป็นของเฮาแม่นบ่พี่น้องว่านะฉะนั้นครับนะความสวยงามหม่องนี้โอ้ประชาชนได้มีโอกาสได้ไปเบิ่งแน่นอนหลายอีกหลายพื้นที่พร้อมเด้บ่แม่นธรรมดาครับอยากให้มีหัวงามๆคือจังหัวเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นี่พี่น้องครับเนาะนะสูงๆงามๆนะให้คนได้ไปเช็คอินกันจักหน่อยปลอดภัยบ่ต้องมาจอบมุดหัวมาวางระเบิดให้เฮานะครับเป็นอันตรายกับประชาชนชาวไทยนะครับผู้ใดคบได้เฮาก็คบผู้ใดคบบ่ได้เฮาก็บ่คบซะแล้วแม่นบ่ไปอีกจักข่าวหนึ่งกันนะพี่น้องครับข่าวนี้ครับพี่น้องครับคดีอดีตเกษตรโคราชเมาแล้วขับซิ่งส้นนาโรงเรียนศาลพิพากษาเลยได้พี่น้องครับจำคุกสี่ปีจำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งตำรวจดับไปหนึ่งนายนักเรียนห้าขวบดับไปอีกหนึ่งผู้ปกครองนักเรียนและบาดเจ็บไปอีกแปดล่าสุดศาลมีคำพิพากษาจำคุกสี่ปีเอาคือขึ้นหน่อย <laughs> จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือสองปีบ่ล่อลงอาญาครับแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตขับรถอีกต่างหากนะครับบ่มีโอกาสได้ขับรถอีกแล้วล่ะเราก็ได้นะครับจากกรณีนายสมศักดิ์อายุเจ็ดสิบห้าปีข้าราชการบำนาญครับเป็นอดีตเกษตรจังหวัดโอ้เราอายุหลายแล้วตัวนี้นครราชสีมาเมาแล้วขับรถฮอนด้า ซี อาร์ วี ไปพุ่งส้นตำรวจนักเรียนโรงเรียนและกับประชาชนช่วงแรงของเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสามธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ปีที่แล้วนี่จนทำให้มีผู้ได้เสียชีวิตแล้วสองรายคือร้อยตำรวจโทวิมุตติแท่นสุโพนะครับรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาขณะกำลังเดินทางไปอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับเด็กนักเรียนที่กำลังเลิกเรียนและก็ข้ามถนนจนเสียชีวิตคาที่และก็เด็กชายอัศดาวุฒิผิวสวยอายุแค่ห้าขวบเท่านั้นครับน้องอนุบาล สามโรงเรียนบ้านดอนขวางตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาครับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอาการโคม่าถูกส่งรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแต่ทนพิษบาดแผลบ่ไหวครับได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาสามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดปีที่แล้วและก็ยังมีนักเรียนผู้ปกครองและก็แม่ค้าที่อยู่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนเพราะว่าเป็นช่วงเลิกเรียนพี่น้องครับผู้ปกครองก็ไปรับลูกหลานร้านค้าร้านขายก็ไปขายขนมขายเนื้ออยู่เนื้อกินได้รับบาดเจ็บไปอีกแปดคนนำกันผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าล่าสุดสิบห้ากันยายนสองห้าหกแปดศาลจังหวัดนครราชสีมาได้นัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ออ่างสองเก้าห้าทับสองห้าหกแปดความอาญาและคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดนครราชสีมาโจทก์นางสาวว่ารุวรรณนะครับแท่นสุโพโจทก์ร่วมที่หนึ่งนางสาวสุชาดาชาลิสาภาดาโจทก์ร่วมที่สองนางใจทิพย์แท่นสุโพผู้ร้องที่หนึ่งนางเหม็นแท่นสุโพผู้ร้องที่สอง ก็คือนางกิมเซ้งชิดนะผู้ร้องที่สามเด็กหญิงกัญญพัฒน์ฝอยจบกโดยนางสาวภาวินีศรีสวัยครับผู้แทนโดยชอบธรรมผู้ร้องที่สี่ร่วมกันยื่นฟ้องนายสมศักดิ์อายุเจ็ดสิบห้าปีอดีตเกษตรจังหวัดนครราชสีมาชาวตำบลท่าสร้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาเป็นจำเลยในความผิดฐานขับรถขณะเมาสุราและกับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสองเก้าหนึ่งนะครับสามศูนย์ศูนย์พรบจราจรทางบกพศสองห้าสองสองนะครับพฤติการความผิดสรุปว่าเมื่อ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนายสมศักดิ์จำเลยได้ขับรถยี่ห้อฮอนด้ารุ่น ซี อาร์ วี ครับสีบอลเงินมุ่งหน้ากลับบ้านพักในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติขณะรถแล่นผ่านหลักกิโลเมตรที่หนึ่งบวกสี่ห้าศูนย์ทางหลวงหมายเลขสองสองหกถนนเพชรมาตุกคลาจำเลยมีอาการเมาสุราโดยมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เกินกว่ากฎหมายกำหนดทำให้รถเสียหลักพุ่งชนรถจักรยานยนต์รถยนต์และกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านดอนขวางตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นเหตุให้ร้อยตำรวจโทวิมุตติแท่นสุโพรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครราชสีมาครับซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกนำเด็กนักเรียนเดินข้ามถนนและเด็กชายอัศดาวุฒิผิวสวยอายุสี่ปีนักเรียนชั้นอนุบาลที่สามโรงเรียนบ้านดอนขวางเสียชีวิตร่วมสองรายและกับผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสิบรายศาลพิพากษาจำเลยกระทำความผิดกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทลงโทษนะครับหนักที่สุดโดยจำคุกสี่ปีจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับจำคุกสองปีบ่ล่อลงอาญาลงโทษให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นำนะซึ่งภายหลังคำพิพากษาครอบครัวร้อยตำรวจโทวิมุตติแท่นสุโพรองสารวัตรจราจรประกอบด้วยนางใจทิพย์ภรรยานางสาววารุวรรณลูกสาวและนายวัชรพงษ์ลูกชายได้ปรึกษากับนายภัทรพงษ์วรรณพงษ์ทนายความเพื่อเตรียมยื่นอุทธรณ์ให้เพิ่มโทษจำเลยและฟ้องร้องทางคดีแพ่งเรื่องนางสาววารุวรรณได้กล่าวหาว่าเพียงเสี้ยววินาทีกับเมาแล้วขับนะเป็นภาพชีวิตที่บ่สามารถที่จะนะครับมาทดแทนกันได้เพราะนะต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักและเป็นเสาหลักของครอบครัวนะจำเลยจำคุกสองปีมันหน่อยเกินไปจำเป็นจะต้องมีด่านเป่าไว้บ่แม่นจังสั้นก็จะมีการสูญเสียอีกเรื่อยๆเพิ่นว่าจังสั้นอันนี้ในด้านกฎหมายเฮาบ่ฮู้นำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันตามฟังเนาะ กะหน่อยอีหลีคือว่านั่นล่ะผมว่าตามหลักแล้วนะเพราะว่าเมาแล้วขับนี่ถือว่าบ่รับผิดชอบสังคมเด้คันสิเว้าไปแล้วนะเว้าตรงๆสิเครียดกะสร้างเพราะว่าบ่รับผิดชอบสังคมนะครับคันรับผิดชอบก็สิบ่ ขับรถออกจากบ้านทั้งๆที่รู้ว่าเจ้าของเมาแม่นบ่พี่น้องว่า